สวัสดีค่ะ เทคโนโลยีเครือข่าย ความสัมพันธ์ของเครือข่าย ธรรมชาติทุกคนต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มีการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน การทำงานสร้างสรรค์ต่อสังคมเพื่อให้ความเป็นอยู่โดยรวมดีขึ้นจากการดำเนินชีวิตร่วมกัน ทั้งในด้านครอบครัว การทำงานตลอดจนทั้งสังคมและการเมือง ทำให้ต้องมีการพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน จึงมีการพัฒนาให้คอมพิวเตอร์ทำงานในรูปแบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ คือนำเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่มาเป็นสถานีบริการ หรือที่เรียกว่าเครื่องให้บริการ และให้ไมโครคอมพิวเตอร์ตามหน่วยต่างๆเป็นเครื่องใช้บริการ โดยมีเครือข่ายเป็นเส้นทางเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์จากจุดต่างๆในที่สุด ระบบเครือข่ายก็จะต้องเข้ามาแทนระบบคอมพิวเตอร์เดิมที่เป็นแบบศูนย์รวม เครือข่ายคอมพิวเตอร์มีความทวีความสำคัญ และได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะสามารถสร้างระบบคอมพิวเตอร์ให้พอเหมาะกับงาน เครือข่ายคอมพิวเตอร์มีบทบาทที่สำคัญต่อหน่วยงานต่างๆ คือ หนึ่ง ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม สอง ทำให้สามารถใช้ข้อมูลต่างๆร่วมกัน สาม ทำให้สามารถใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่า สี่ ทำให้ลดต้นทุน การเชื่อมต่อเครือข่าย การเชื่อมต่อเครือข่ายหมายถึงความสัมพันธ์ของอุปกรณ์สื่อสารที่สื่อสารไปตามแนวทาง หรือที่เรียกว่าลิงก์ จะหมายถึงว่าเป็นเส้นทางในการสื่อสารเพื่อถ่ายโอนข้อมูลจากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอุปกรณ์หนึ่ง โทโพโลยี คืออุปกรณ์ของการเชื่อมต่อเครือข่ายในเชิงกายภาพมีอยู่สองรูปแบบคือ หนึ่ง การเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุด สอง การเชื่อมต่อแบบหลายจุด การเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุด เป็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์สองตัว โดยช่องทางการสื่อสารจะถูกจับจอง เพื่อการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ทั้งสอง การเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุดมีมีได้หลายลักษณะ ซึ่งการเชื่อมต่อวิธีนี้จะมีคุณสมบัติสามประการคือ หนึ่ง เป็นการเชื่อมต่อแบบโดยตรงระหว่างคอมพิวเตอร์สองเครื่อง สอง มีความยืดหยุ่นในส่วนของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในการสื่อสารร่วมกัน สาม มีความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวในข้อมูลที่สื่อสารกัน ส่วนข้อดีนะคะ ความสัมพันธ์มีความมีการใช้ความเร็วในการสื่อสารได้อย่างเต็มที่ ข้อเสียที่เห็นได้ชัดก็คือ การเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุดจะส่งผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้น สอง การเชื่อมต่อแบบหลายจุด ซึ่งเป็นอุปกรณ์มากกว่าหนึ่งอุปกรณ์ที่สามารถใช้ลิงก์ร่วมกันเพื่อสื่อสารกันได้ คือการใช้ช่องทางการสื่อสารร่วมกัน การเชื่อมต่อแบบหลายจุด จะมีบัฟเฟอร์ ซึ่งเป็นหน้าที่เก็บข้อมูลชั่วคราวก่อนทำการส่ง วิธีการเชื่อมต่อแบบหลายจุดมีข้อจำกัดหลายประการ คือ หนึ่ง ประสิทธิภาพของเครื่องและซอฟต์แวร์ที่ใช้สื่อสารข้อมูล สอง ประสิทธิภาพการส่งผ่านข้อมูลที่เกิดขึ้นจากสถานีส่งและรับข้อมูล สาม ความสำคัญของช่องการช่องทางการส่งผ่านข้อมูล สี่ ข้อจำกัดที่ออกโดยองค์การที่ควบคุมการสื่อสารของแต่ละประเทศ ข้อดีคือ หนึ่ง ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการสื่อสาร ข้อเสียคืออาจทำให้ข้อมูลที่สื่อสารชนกันได้ องค์ประกอบพื้นฐานของเครือข่าย การที่คอมพิวเตอร์จะเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายได้นั้น ก็จะต้องมีอุปกรณ์หรือองค์ประกอบที่สำคัญคือ หนึ่ง เครื่องศูนย์บริการข้อมูลหรือเซิร์ฟเวอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่บริการทรัพยากรให้กับเครื่องลูกข่าย เช่นบริการไฟล์ บริการพิมพ์ หรือเซิร์ฟเวอร์ถูกออกแบบให้มีสมรรถนะสูงเพื่อทนทานต่อความผิดพลาด สอง ลูกเครือข่าย ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่ายไม่จำเป็นต้องมีสมรรถนะที่สูง ควรมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะรองรับการทำงานของผู้ใช้เครื่องได้ สาม Network Card เป็นแผงวงจรที่ติดตั้งอยู่ภายในคอมพิวเตอร์ โดยเสียบเข้ากับช่องบนเมนบอร์ดของเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่แปลงข้อมูลเป็นสัญญาณที่สามารถส่งไปตามสายเคเบิลหรือสื่อแบบอื่นๆได้ สี่ สายเคเบิลใช้ในการลำเลียงสัญญาณไฟฟ้าจากคอมพิวเตอร์ต้นทางไปยังคอมพิวเตอร์ปลายทาง หากต้องการเชื่อมโยงระยะไกลไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทวนสัญญาณ ห้า อุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อเครือข่าย เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในระบบเครือข่าย เพื่อการจัดการเกี่ยวกับการรับส่งข้อมูลในเครือข่ายหรือใช้ในการสำหรับการทวนสัญญาณ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ Hub หรือ Repeater เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อกลุ่มของคอมพิวเตอร์ โดยจะทำหน้าที่รับส่งเฟรมข้อมูลทุกเฟรม และยังเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้เชื่อมต่อกับ Hub และและแบนด์วิดท์ซึ่งอัตราข้อมูลของเครือข่าย ดังนั้น ยิ่งมีคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อเข้ากับฮับมากเท่าไรยิ่งทำให้แบนด์วิดท์ต่อคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง
ห้าจุดสอง Bridge เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานอยู่บนชั้นสื่อสาร Physical และ Data Link ทำหน้าที่เสมือนเป็นสะพานเพื่อเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายที่ใช้โปรโตคอลเดียวกัน เช่น อินเทอร์เน็ตแลนด้วยกัน หรืออาจเป็นเครือข่ายที่ใช้ต่างโปรโตคอลกันก็ได้ เช่น ระหว่างอินเทอร์เน็ตแลนกับ โทเคนลิง บริดจ์สามารถแบ่งเครือข่ายขนาดใหญ่ออกเป็นเครือข่ายขนาดย่อย หรือเป็นเซกเมนต์ย่อยๆ ได้ คือ ไม่อยู่บนชั้น Collision Domain เดียวกัน ห้าจุดสาม สวิตช์ เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานอยู่บนชั้นสื่อสาร Data Link สวิตช์สามารถส่งข้อมูลที่ได้รับจากพอร์ตหนึ่งไปยังเฉพาะพอร์ตที่เป็นปลายทางเท่านั้น ทำให้คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับพอร์ตที่เหลือสามารถส่งข้อมูลถึงกันได้ในเวลาเดียวกัน การรับส่งข้อมูลหรือแบบหรือแบนด์วิดท์ไม่ขึ้นอยู่กับจำนวนคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับสวิตช์ โดยคอมพิวเตอร์จะมีแบนด์วิดท์เท่ากับแบนด์วิดท์ของสวิตช์ ห้าจุดสี่ เราเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเชื่อมโยงเครือข่ายหลาย ๆ กลุ่มเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายแลนด้วยกัน หรือเครือข่ายแลนกับแวน โดยทำงานอยู่บนชั้นสื่อสาร เน็ตเวิร์ก ฟังก์ชันการทำงานที่สำคัญของเราเตอร์คือ การเลือกเส้นทางเพื่อส่งแพ็กเกจข้อมูลไปยังปลายทางได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม รวมถึงความสามารถในการเปลี่ยนเส้นทางการเดินของข้อมูล ในกรณีที่เส้นทางเดิมที่ใช้งานเกิดขัดข้อง ห้าจุดห้า เกตเวย์ สามารถทำงานได้ทุกชั้นสื่อสารบนแบบจำลอง โอ เอส ไอ เกตเวย์จะอนุญาตให้เครือข่ายที่ต่างแพลตฟอร์มกัน ไม่ว่าจะทางด้านฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ สามารถเชื่อมโยงสื่อสารกันได้ เช่น พี ซี คอมพิวเตอร์ กับ เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ค่ะ หก ระบบปฏิบัติการเครือข่าย ระบบปฏิบัติการเครือข่าย หรือ โอ เอส ทำหน้าที่จัดการเกี่ยวกับการเข้าใช้ทรัพยากรต่างๆของโปรแกรมที่รันอยู่บนคอมพิวเตอร์ สำหรับระบบเครือข่ายจำเป็นต้องมีระบบปฏิบัติการเพื่อทำหน้าที่จัดการเกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูลผ่านเครือข่าย และการเข้าใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในเครือข่าย เช่น เครื่องพิมพ์ ฮาร์ดดิสก์ ฐานข้อมูล คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายจำเป็นต้องมีระบบปฏิบัติการทั้งสองประเภท เพื่อที่จะทำหน้าที่ทั้งการจัดภายในและคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่ายค่ะ ระบบปฏิบัติการที่ออกแบบสำหรับหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ เช่น Windows Server สองพันสาม Network หกจุดห้า และ Linux ค่ะ ประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ เครือข่ายสามารถจำแนกออกได้หลายประเภท แล้วแต่เกณฑ์ที่ใช้ เช่น ขนาดลักขนาดลักษณะการแลกเปลี่ยนข้อมูลของคอมพิวเตอร์เป็นต้น โดยทั่วไปการจำแนกประเภทของเครือข่ายมีอยู่ สาม วิธี หนึ่ง ใช้ลักษณะหน้าที่การทำงานของคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายเป็นเกณฑ์ สอง ใช้ระดับความปลอดภัยของข้อมูลเป็นเกณฑ์ และ สาม ใช้ขนาดทางกายภาพของเครือข่ายเป็นเกณฑ์ค่ะ หนึ่ง ใช้ลักษณะหน้าที่การทำงานของเครือข่ายในการทำงานของคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายเป็นเกณฑ์นะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง เครือข่ายแบบ peer to peer เครือข่ายประเภทนี้เครื่องคอมพิวเตอร์บนเครือข่ายจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ซึ่งเรียกว่า peer โดยคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ให้บริการและผู้ขอขอบริการ ไม่จำเป็นต้องมีผู้ดูแลระบบ โดยผู้ใช้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะเป็นคนกำหนดว่าข้อมูลหรือทรัพยากรใดบ้างที่ต้องการใช้ให้กับผู้อื่น ในการทำงานแบบ peer to peer บางทีเรียกว่า workgroup ส่วนมากจะมีจำนวนน้อยกว่า หนึ่ง สิบ คน ในขณะเดียวกันจุดประสงค์ของเครือข่าย peer to peer คือ ต้องการแชร์ข้อมูลและทรัพยากรร่วมกันภายในเครือข่ายค่ะ ข้อดีของแบบเครือข่ายแบบ peer to peer นะคะ หนึ่ง ลดต้นทุนสำหรับเครือข่ายขนาดเล็ก สอง ไม่จำเป็นต้องมีผู้ดูแลระบบ สาม ติดตั้งง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบปฏิบัติการเครือข่ายค่ะ และข้อเสียนะคะ หนึ่ง หากเครือหากเครื่องที่เปิดแชร์ถูกเครื่องอื่นๆบนเครือข่ายเข้าถึงข้อมูลด้วยความถี่ครั้งละละมากๆ ก็จะกระทบต่อผู้ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นด้วย สอง ความปลอดภัยค่อนข้างต่ำค่ะ หนึ่งจุดสอง เครือข่ายแบบ Client Server เป็นระบบที่ได้รับการยอมรับให้เป็นมาตรฐานการสร้างเครือข่ายในปัจจุบัน เมื่อเครือข่ายมีขนาดใหญ่ขึ้น จำนวนผู้ใช้มากขึ้น การดูแลและการจัดการระบบซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เครือข่ายจำเป็นต้องมีเซิร์ฟเวอร์ในการจัดการเรื่องต่างๆ และให้บริการอื่นๆ เป็นเครือข่ายที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องศูนย์กลางบริการข้อมูล เครื่องที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ต้องมีประสิทธิภาพสูง สามารถให้บริการได้หลายคนในขณะเดียวกัน และทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการเข้ามาใช้บริการและทรัพยากรต่างๆของผู้ใช้ค่ะ ข้อดีของเครือข่ายแบบแบบนี้นะคะก็คือ หนึ่ง มีความปลอดภัยสูง โดยทรัพยากรที่แชร์ใช้งานร่วมกันถูกจัดเก็บไว้ที่ศูนย์กลาง ซึ่งระบบแอดมินสามารถจัดการบัญชีผู้ใช้กำหนดสิทธิการใช้งานของผู้ใช้ สอง มีความน่าเชื่อถือสูง สำรองข้อมูลได้ง่าย และข้อเสียนะคะคือ หนึ่ง จำเป็นต้องพึ่งพาผู้มีความรู้ทางการจัดการดูแลระบบทั้งหมด และสองนะคะ การลงทุนสูงเมื่อเทียบกับแบบ peer to peer ค่ะ สอง ใช้ระดับความปลอดภัยของข้อมูลเป็นเกณฑ์นะคะ การแบ่งประเภทเครือข่ายตามระบบตามระดับความปลอดภัยของข้อมูล จะแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ อินเทอร์เน็ต อินทราเน็ต และเอ็กซ์เน็ตค่ะ อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นเครือข่ายสาธารณะที่ทุกคนสามารถเชื่อมต่อเข้าได้ เครือข่ายนี้จะไม่มีความปลอดภัยของข้อมูลเลย ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่แชร์ไว้บนอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นเครือข่ายส่วนบุคคล ข้อมูลจะถูกแชร์เฉพาะผู้ที่อยู่ข้างในเท่านั้น หรือผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่สามารถเข้ามาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตในในอินเทอร์เน็ตได้ ถึงแม้ทั้งสองเครือข่ายจะมีการเชื่อมต่อกันอยู่ก็ตามค่ะ และ เอ็กซ์เน็ต นะคะ เป็นเครือข่ายแบบกึ่งอินเทอร์เน็ตและและอินเทอร์เน็ต กล่าวคือการเข้าใช้ เอ็กซ์เน็ต นั้นมีการควบคุม เอเทอร์เน็ตส่วนใหญ่จะเป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อระหว่างองค์กร เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างซึ่งกันและกัน ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลนี้ต้องครอบคลุมเฉพาะเฉพาะข้อมูลบางอย่างเท่านั้นที่ต้องการแลกเปลี่ยนค่ะ สาม ใช้ขนาดทางกายภาพของเครือข่ายเป็นเกณฑ์ ก็คือมี แลน แมน และ แวน นะคะ ซึ่ง แลน ก็คือระบบเครือข่ายระดับท้องถิ่น แมน คือระบบเครือข่ายระดับเมือง และ แวน คือระบบระบบเครือข่ายระหว่างประเทศหรือเครือข่ายบริเวณกว้างค่ะ แลน เป็นระบบเครือข่ายท้องถิ่น เป็น network ในในระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ไม่ต้องใช้โครงโครงข่ายการสื่อสารขององค์กรขององค์การโทรศัพท์ คือจะเป็นระบบเครือข่ายที่อยู่ภายในอาคารเดียวกันหรือต่างอาคารในระยะใกล้ๆ สอง แมน เป็น network ที่จะต้องใช้โครงข่ายการสื่อสารขององค์การโทรศัพท์หรือสื่อสารแห่งประเทศไทย เป็นการติดต่อกันในเมือง เช่น เครื่อง Workstation อยู่ที่สุขุมวิท มีการติดต่อสื่อสารกับเครื่อง Workstation ที่บางรักค่ะ สามจุดสาม แวน เป็นเป็นเครือข่ายที่มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆเข้าด้วยกัน ครอบคลุมพื้นที่ระดับประเทศหรือข้ามทวีป โดยไม่มีข้อจำกัดด้านระยะทาง มักใช้งานเกี่ยวกับการถ่ายโอนข้อมูลขนาดใหญ่ระหว่างกัน เช่น อีเมล ถ่ายข้อมูล มีสถานที่เชื่อมต่อเป็นจำนวนมาก และมีรูปแบบการเชื่อมต่อที่แตกต่างกัน จึงจำเป็นต้องมีแอปพลิเคชัน ซอฟต์แวร์ เพื่อให้สามารถใช้เครือข่ายได้ตามวัตถุประสงค์ ภาพรวมของเครือของเครือข่ายจะประกอบไปด้วยเครือข่ายย่อยเรียกว่า ซับเน็ต โดยซับเน็ตคือกลุ่มของโหนดต่างๆ ที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันค่ะ ต่อมาเป็นการพิจารณาคุณสมบัติเพื่อแบ่งแยกเครือข่ายแมนกับเครือข่ายแลนนะคะ หนึ่ง เครือข่ายระดับเมืองครอบคลุมระยะทางที่ไกลกว่า โดยจะครอบคลุมบริเวณเขตเมืองหรือจังหวัดใหญ่ๆ ส่วนเครือข่ายท้องถิ่นควบคุมการใช้งานภายในตึกหรืออาคาร สอง หากมีข้อบกพร่องเกิดขึ้น จะมีระบบกู้คืนที่รวดเร็ว โดยมีการออกแบบวงจรที่เรียกว่า Redundant Service นะคะ เพื่อรองรับต่อเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น โดยเครือข่ายจะสามารถจัดการเส้นทางใหม่ได้อย่างรวดเร็ว สาม รูปแบบการเชื่อมต่อจะอยู่บนพื้นฐานของเครือข่ายวงแหวน เป็นเป็นทั้งแบบ Logical และ Physical ในตัว จึงเป็นจึงไม่ได้มีแค่ข้อมูลเท่านั้นที่ส่งผ่านวงแหวน แต่บนเครือข่ายจะมีอุปกรณ์เช่นเราเตอร์ และสวิตช์ที่เชื่อมต่อเข้ากับวงแหวนนั้นด้วยค่ะ ตารางเปรียบเทียบเครือข่าย แลน แมน แวน ระยะทาง แลนเนี่ยจะไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร สามารถขยายได้ถึง สองจุดห้า กิโลเมตร ส่วนแมน จะไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตร และแวนไม่จำกัดระยะทาง ความเร็ว แลนจะมีความเร็วที่ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน เมกะไบต์ แมนก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เมกะไบต์ ส่วนแวนจะมีหลายความเร็ว ส่วนใหญ่ ความเร็วต่ำ ความเร็วสูง เสียค่าใช้จ่ายสูง มีเดีย แลน หน่วยงานเป็นเจ้าของมีเดียเอง ส่วนแมน หน่วยงานเป็นเจ้าของมีเดียเอง ก็คือสายทองทองแดงไฟเบอร์ แวน ผู้ใช้ไม่ได้เป็นเจ้าของ ส่วนส่วนใหญ่เช่าบริการ รูเดส แลน เป็น พี ซี จำนวนไม่มากนัก ส่วนแมน พี ซี และมินิคอมพิวเตอร์ แวน หลากหลายชนิดมาก สวิตชิ่งเครือข่าย คือการนำกลุ่มอุปกรณ์มาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เมื่อมีอุปกรณ์ที่มากขึ้น ปัญหาก็คือจะเชื่อมต่ออย่างไรเพื่อให้เกิดการสื่อสารเครือข่ายแบบ พอยต์ทูพอยต์ หรือแบบ เมชโทโพโลยี แนวทางที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งก็คือ สวิตชิ่ง โดยสวิตชิ่งคืออุปกรณ์ที่มีความสามารถในการสร้างเชื่อมต่อแบบชั่วคราว ระหว่างสองอุปกรณ์หรือมากกว่า เพื่อลิงก์ผ่านสวิตชิ่ง เทคนิคการสวิตชิ่งมีด้วยกันสามประเภทก็คือ หนึ่ง Circuit Switching สอง Message Switching สาม Packet Switching Circuit Switching หลักการทำงานก็คือจะสร้างเส้นทางเพื่อส่งข้อมูล โดยตลอดระยะเวลาที่มีการสื่อสาร เส้นทางนั้นจะถูกถือครอง ผู้อื่นไม่สามารถใช้งานเส้นทางเหล่านั้นได้ จนกระทั่งยุติการสื่อสาร จึงจะปลดการถือครองออก Message Switching หลักการทำงานก็คือการส่งข้อมูลจะส่งต่อเป็นทอดๆ โดยจะมีการถือครองเส้นทางในการลำเลียงข้อมูล ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น โดยเมื่อโหนดหนึ่งโหนดใดได้จัดเก็บ message นั้นไว้ชั่วคราวแล้วเส้นทางก็จะถูกปลดออกเพื่อให้ผู้อื่นใช้งานได้ Packet Switching หลักการทำงานก็คือในการส่งข้อมูล จะทำการแบ่ง message ข้อมูลออกเป็นชิ้นเล็กๆ เรียกว่าแพ็กเกจ แต่ละแพ็กเกจจะถูกส่งจากต้นทางไปยังปลายทางผ่านโหนดต่างๆ โหนดที่ได้รับแพ็กเกจจะจัดเก็บแพ็กเกจไว้ชั่วคราวบนหน่วยความจำ เครือข่าย เอฟ ดี ดี ไอ เป็นเครือข่ายแบบส่งผ่านโทเค็นและมีแบนด์วิดท์ที่ หนึ่งร้อย เมกะไบต์ โดยใช้สายใยแก้วนำแสงต่อสถานีเป็นวงแหวนสองวง ส่วนใหญ่จะใช้ เอฟ ดี ดี ไอ เป็นแบ็กโบนของเครือข่าย เนื่องจากแบนด์วิดท์ที่สูง และสามารถเชื่อมต่อสถานีได้ไกลกว่าสายทองแดงมากกว่า เอส ดี ดี ไอ จะใช้สายสัญญาณเชื่อมต่อสถานีเป็นวงแหวนสองวง โดยทิศทางการไหลของข้อมูลในวงแหวนทั้งสองจะตรงกันข้ามกัน ส่วนวงที่สองจะเป็นเส้นทางสำรอง การที่ออกแบบ เอฟ ดี ดี ไอ ให้มีแบบนี้ก็เพื่อเพิ่มความเชื่อถือได้และความแข็งแรงให้กับเครือข่าย สายสัญญาณของ เอฟ ดี ดี ไอ จะใช้สายไฟเบอร์เป็นสายสัญญาณหลัก แต่ก็มีมาตรฐานที่ใช้สาย ยู ที พี แทน ซึ่งจะเรียกเครือข่ายนี้ว่า ซี ดี ดี ไอ สายไฟเบอร์จะมีข้อได้เปรียบกับสาย ยู ที พี อยู่หลายประการ อย่างเช่น ความปลอดภัย ความเชื่อถือได้ และประสิทธิภาพที่เหนือกว่าในการรับส่งข้อมูล ซึ่งสายสัญญาณที่ส่งด้วยสัญญาณไฟฟ้า สามารถดูข้อมูลในสายได้ โดยแค่เชื่อมต่อกับสายนั้น แต่การเชื่อมต่อกับสายไฟเบอร์จะทำได้ยากกว่า อีกอย่างสายข้อมูลที่ส่งในสายไฟเบอร์จะไม่ถูกรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กได้ โดยทั่วไปแล้ว สายไฟเบอร์จะมีประสิทธิภาพในการส่งข้อมูลมาก มาตรฐานของ เอฟ ดี ดี ไอ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนก็มี หนึ่ง เอ็ม เอ เอส สอง พี เอช วาย สาม พี เอ็ม ดี สี่ เอส ที เอ็ม เอ็ม เอ ไอ ในส่วนนี้จะกำหนดเกี่ยวกับการเข้าถึงสื่อกลางรับข้อมูล และรวมถึงรูปแบบของเฟรมข้อมูล การจัดการเกี่ยวกับโทเค็นที่อยู่ พี เอช วาย ในส่วนนี้จะกำหนดเกี่ยวกับขั้นตอนการเข้ารหัสข้อมูล สัญญาณนาฬิกา และการจัดเฟรมข้อมูล พี เอ็ม ดี จะกำหนดเกี่ยวกับคุณสมบัติสายสัญญาณที่ใช้ ซึ่งจะรวมถึงสายไฟเบอร์ ระดับกำลังของสัญญาณ อัตราการเกิดข้อผิดพลาด ส่วนต่างๆของไฟเบอร์ และหัวเชื่อมต่อที่ใช้ เอส เอ็ม พี จะกำหนดเกี่ยวกับลักษณะการเชื่อมต่อของแต่ละสถานี ข้อกำหนดเกี่ยวกับการควบคุมสถานีที่เชื่อมต่อเข้ากับวงแหวน เช่น การเพิ่มสถานี การนำสถานีออกจากเครือข่าย การแยกจุดเสี่ยง และการกู้คืน การกำหนดค่าเกี่ยวกับเวลา และการเก็บค่าสถิติต่างๆ ประเภทของสถานี สามารถแบ่งสถานีที่เชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายและสัญญาณออกเป็นสามอย่างก็คือ หนึ่ง เอส เอ เอส สอง ดี เอ เอส สาม ดี เอ ซี เอส เอ เอส ก็คือสถานีประเภทนี้เป็นสถานีที่เชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายวงแหวน โดยเชื่อมผ่านตัวเชื่อมต่อหรือ คอนเนคเตอร์ ข้อดีของการเชื่อมต่อแบบนี้ก็คือสถานะของสถานีนี้จะไม่มีผลต่อการทำงานของเครือข่าย กล่าวคือหากสถานีประเภทนี้จะเสียหรือปิดเครื่องก็ไม่มีผลอย่างไร หน้าที่ต่างๆจะรับผิดชอบโดยคอนเนคเตอร์นั่นเอง ดี เอ เอส จะเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายทั้งสองวงแหวน ซึ่งจุดเชื่อมต่อทั้งสองจะเรียกว่า Point A และ Point B สถานีประเภทนี้จะมีผลต่อการทำงานของเครือข่าย ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง เช่น การปิดเครื่องหรือเครื่องหยุดทำงาน ดี เอ ซี จะเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเข้ากับวงแหวนหลักและสำรอง ทำหน้าที่แทน เอส เอ เอส ในการรับส่งข้อมูลผ่านเครือข่าย ทำให้การทำงานของ เอส เอ เอส ไม่มีผลต่อระบบทั้งหมด ดี เอ ซี จะมีประโยชน์เมื่อใช้ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ เช่น พี ซี ที่ต้องการเปิด ปิดบ่อยๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ